พี่มิกกี้ ทำอะไรอ่ะ พี่จะเอาทองไปไหน เอามานี่มาฉันไม่ให้
โอ๊ยจะอะไรกันกันหนาวะ เขาบอกว่ายืมก่อนไง
ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ให้ไงพี่ทองเนี้ย เป็นทองที่แม่ทิ้งให้พวกเราเนาะพี่
อะไรนักหนานี่ฉันพี่แกนะทองแม่ก็เหมือนทองฉันนี่แหละ บอกว่าเอาไปทำทุนก่อนได้ดิฉันเอามาคืน โอ๊ย
ก่อนหน้านี้ พี่เอาทองไปอ่ะ ไม่เคยได้คืนสักอย่างเลย ผมขอเถอะพี่ ทองเนี่ย เป็นทองที่แม่ทิ้งให้พวกเราเนาะพี่
เอามานี่ มานี่
พี่โลตัส หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ แล้วนี่มาทะเลาะเรื่องอะไรกันฮะทำไมต้องลงไม้ลงมือกับพี่ตั๊ดด้วย นี่มันทองของแม่เนี่ย พี่มิกกี้จะเอาทองไปไหน อย่าบอกนะว่าพี่จะเอาทองเส้นนี้ไปขายเพื่อเอาเงินไปเล่นการพนันอีกอะ พี่ก็รู้ว่าทองเส้นนี้ มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้พวกเรานะพี่
นี่มึงเป็นพี่หรือเป็นพ่อกูวะ กูเป็นพี่มึงนะ บอกว่ายืมไปทำทุนก่อนไงถ้าไม่มีทองอันนี้ไปแล้วจะเอาที่ไหนไปต่อทุน เดี๋ยวได้ก็จะเอามาคืน
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพี่เอารถผมไป ส่วนทองเนี้ย ผมขอคืนแล้วกัน แล้วพี่สัญญาได้ไหม ต่อไปเนี้ย พี่อะเลิกมายุ่งกับทองของเราได้แล้ว
ไม่ได้นะน้องโทนี่ เราเองอาจจะเอารถที่ไหนไปทำงาน
ไม่เป็นไรหรอก ผมนั่งรถเมล์ไปทำงานได้
เข้าใจกันง่ายๆตั้งแต่แรกแบบนี้ก็ดีไปตั้งนานแล้ว โอ้ยอะไรนักหนาวะ ช่วงนี้ดวงเป็นอะไรวะทำไมเสียตลอดเลยวะ ถ้าได้เงินมาต่อทุนอีกสักหน่อยก็คงจะดีอ่ะน่าจะได้คืน
อารมณ์แบบนี้เนี่ย ดวงคงไม่ดีสิท่า
คุณเป็นใคร ไปไกลๆปะคนที่อารมณ์ไม่ดีอยู่
อันนี้เนี่ย มันจะพอทำให้ใจเย็นไหมนะ
คุณต้องการอะไร
ผมไม่ได้ต้องการอะไร แค่ผมได้ยินคุณพูดว่าต้องการทุน ผมก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่อยากหยิบยื่นโอกาสให้ก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ ที่คุณพูดว่าคุณจะให้เงินฉันต่อทุนเนี่ยจริงเหรอ
ผมพูดจริงสิ คนอย่างผมเนี่ยไม่เคยพูดเล่นอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องมีข้อตกลงกันหน่อย เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย
ข้อตกลงอะไร
<laughs> ง่ายๆ ถ้าคุณเล่นได้เนี่ยก็แค่แบ่งกับผมคนละ50-50 แต่ถ้าคุณเสีย คุณก็ต้องคืนผม2 เท่า ภายใน7 วัน แต่ถ้าคุณคิดว่าดวงคุณไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องออกก็ได้นะ
เอาก็ได้ ตกลงตกลง
เชิญครับ
โอ้โห พี่โลตัส ขาก็ไม่ดี ยกมาทำไมเนี่ย เอาวางไว้ เดี๋ยวผมยกเอง
ไม่เป็นไรน้อง เราเป็นพี่น้องกัน พี่ก็อยากช่วยน้อง
<laughs> โอเค โอเค ก็ได้ ถ้างั้นพี่เอาไปวางไว้ตรงนู้นนะ ค่อยๆเดินล่ะ
โอเคครับ
เออ ระวังระวัง
ครับน้อง
โอ้ยพี่เรานี่ก็ขยันไม่เข้าเรื่องเลยเนี่ย
เฮ้ยน้อง พอจะรู้จักคนในรูปไหม
อ๋อ รู้จักสิครับ พี่สาวของผมเอง แล้วพี่มีธุระอะไรเหรอครับ
อ๋อ พอดีเสียเนี่ย มีเรื่องคุยกับพี่สาวเราสักหน่อย อยู่บ้านไหม
อ๋อ ถ้างั้นก็ต้องรอสักพักนะครับ พอดีพี่สาวผมออกไปทำธุระข้างนอก เดี๋ยวคงมา เอ้า ยังไม่ทันขาดคำมาพอดีครับ พี่พิกกี้ มีคนมาหาพี่นะครับ
ไปจับตัวมัน
ครับเสี่ย
พี่มิกกี้
น้องใครอะ พี่ครับมีเรื่องอะไรครับ พี่จับพี่สาวผมทำไมครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่พี่มาทวงหนี้เฉยๆโทรไปไม่รับสาย คิดจะเบี้ยวเหรอ นี่มันก็ครบกำหนดแล้วนะ
นี่ พี่มิกกี้ไปติดหนี้อะไรเขาไว้
พอดีพี่ของน้องเนี่ย ไปเล่นที่บ่อนเสีย แล้วก็ติดหนี้เอาไว้เสียก็แค่ มาทวงเงินคืนก็เท่านั้นเอง
ฉันไม่ได้คิดจะเบี้ยวเสียนะ ให้เวลาฉันหน่อยได้ไหม ตอนนี้ฉันไม่มีเลย
เงินคุณก็ไม่มี แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดอก
งั้นเสียเอาทองไปเป็นดอกก่อนได้ไหม
เดี๋ยวนะ นั่นมันทองของแม่เราเนี่ยพี่มิกกี้ ทำไมพี่ทำแบบนี้ แล้วรถที่ผมให้ไปอ่ะยังไม่พออีกเหรอ พี่เคยสัญญากับผมแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะเลิกยุ่งกับทองเส้นนี้อีก พี่ทำแบบนี้ก็เท่ากับว่าพี่ผิดสัญญากับผม
เดี๋ยวนะ รถที่พี่สาวเล่นเสียที่บ่อนเนี่ยเป็นรถของน้องเหรอ
ใช่ครับ ผมทำเพื่อครอบครัวของผม ผมไม่อยากเห็นพี่สาวของผมเนี่ย มาทุบตีโลตัสพี่ชายของผมอีก
คุณเนี่ยนะ เลวได้ใจจริงๆ
แกก็เลวเหมือนกันเหรอวะ ทำธุรกิจผิดกฎหมาย
ผมไม่เถียงในสิ่งที่ผมทำ แต่ผมอยากจะบอกอะไรให้ฟัง ถึงผมจะเลว แต่ผมก็มีสัจจะ ไม่ใช่ตอแหลไปวันๆ เอางี้ ไหนๆคุณก็ไม่มีเงินคืนผมอยู่แล้ว ผมก็จะช่วยคุณแล้วกัน แต่ช่วยไปดัดสันดาน นี่ ส่วนทองเนี่ย ฉันขอเป็นค่าดอกแล้วกัน ทองเส้นนี้เนี่ย ฉันขอแลกกับพี่สาวเองได้ไหม
แล้วแลกยังไงครับ
อย่าไปยอมมันนะ แกสองคนเป็นน้องฉันนะไม่งั้นแกสองคนเจอดีแน่
สรุปเอาไง
ก็ได้ ผมยอมแลกครับ
ตกลงตามนี้แล้วกัน
แกสองคนนี่มัน เลวจริงๆไอ้น้องเลว ไอ้น้องชั่วไอ้น้องเลวไอ้ชั่ว
ส่วนเรื่องรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เดี๋ยวเสียจะให้ลูกน้องมาคืน
ครับ ไม่เป็นไรแล้วพี่ เราได้ทองแม่คืนแล้ว เราไปเก็บที่บ้านเนาะ